สวัสดีครับน้องๆครับครับผม kruตงนะครับเจอกันเหมือนเดิม แต่วันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบสำหรับ Coordinated Science นะครับเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับของ IGCSE นะครับ สำหรับ ในช่วงเดียวกันคือพฤษภาปี 2015 นะครับใน Paper 3 เลย Paper 3 นี้รู้สึกจะมีนักเรียนหลายคนนั้นทำไม่ทันบ้างรู้สึกว่ามันยากบ้างเพราะต้องเติมคำอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยงั้นในข้อแรกเลยนะครับเรามาดูกันเลยว่าต้องสอบนะต้องทำกันยังไงบ้างโอเคนะครับ
ครับในข้อ1นะครับก็เท่าที่ดูในคำถามเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ energy เนาะในข้อ 1A เพราะว่า ในคำถามเองเขาพูดถึงตัว average power output นะครับ ตรงนี้นะครับ average power output เขาบอกว่าเป็น 20 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเขาให้เราคำนวณนะ calculate the energy output นะครับ of the generator in joules นะ joules คืออะไรครับ joules คือหน่วยของ energy เนาะหน่วยของ energy เรียก joules หรือเราเขียนเป็น A ก็ได้ นะครับ in the 24 hour period ก็คือภายใน 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเรามาคำนวณกันครับว่าทำยังไง ดูข้อ B กันต่อเลยนะครับในข้อ B เองเนี่ยเขา ถามเราเกี่ยวกับเรื่องของ ultraviolet radiation นะครับหรือภาษาที่เราใช้กันปกติทั่วไปคือแสง UV นั้นแสง UV มี one danger ยังไงบ้างนะครับเขาต้องการให้เรา one danger คือแสงจากเจอ large quantities จำนวนเยอะๆเลยนะครับของแสง UV ก็เราสามารถตอบได้อย่างเช่นแสง UV คือทำให้เกิด sunburn เนาะผิวอาจจะไหม้จากการเจอแสง UV เยอะๆหรือว่าแสงอาทิตย์นี่แหละนะครับเยอะๆถ้านานๆเลยหลายวันหลายเดือนนะครับก็อาจจะเกิดเป็น skin cancer ได้นะครับเป็นมะเร็งผิวหนัง ต่อในข้อ B2 เลยดีกว่านะครับ ต่อด้วยข้อ B2 นะครับข้อ B2 ถามเราเกี่ยวกับเรื่องของ electromagnetic spectrum นะครับ ซึ่งให้เรา name one other radiation อันอื่นอีกนอกจากตัว ultraviolet radiation แล้วก็บอกด้วยว่าใช้ทำอะไรนะครับแค่1คะแนนแค่นั้นฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมาก งั้นกลับไปดูว่า electromagnetic spectrum นั้นเคยเรียนอยู่นะครับในเรื่องของ light นะครับในฝั่งของ physics นะครับ นะในเรื่องของ electromagnetic spectrum เราก็จะมีอยู่ Light อยู่ทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกัน เช่น gamma rays X-rays UV ที่เมื่อกี้พูดไปนะครับ visible light infrared microwaves radio waves ก็เลือกขึ้นมาหนึ่งอย่าง อย่างเช่น radio waves นะครับ ก็เติมลงไปเลยตรงนี้นะครับว่าเป็น radio waves นะครับเขียนไป ใช้สำหรับเพื่อทำอะไรครับอาจารย์บอกว่า for telecommunications นะ in radio frequency in radio ก็พอนะครับ หรือจะบอก in telephone ก็ได้นะครับ ตามนั้นเลย communication นะตกตัว U ไปนะครับ โอเค งั้นมาดูข้อ C กันต่อเลยนะครับ ครับ ต่อในข้อ C นะครับ ข้อ C ถามเราเกี่ยวกับเรื่องของตัว energy นะครับ ในเรื่องของ sledge ตัวนี้นะครับ นี่คือ sledge นะ to pull across the ice and snow. In this case energy ทำไมถึงรูป energy ครับเขาบอกว่า calculate the kinetic energy of the sledge ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเวลาเราจะคำนวณ kinetic energy อย่าลืมนะครับ มีสูตรอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ formula ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ formula ในการคำนวณ ซึ่งเขาบอกมี constant speed อยู่ที่ 0.8 meter per second นะครับ แล้วก็ mass of the sledge is 30 kg นะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันดีกว่า เราทำยังไง แล้วก็สูตรคืออะไรบ้าง
มาต่อในข้อ C กันเลยนะครับ ในข้อ C เราจะมาคำนวณ kinetic energy นะครับ มาทวนตัวสูตรกันก่อน kinetic energy อย่าลืมนะครับ มี formula มีสูตรอยู่ว่าครึ่ง mv ยกกำลังสองนะ half mv square m ก็คือ mass ส่วน v ก็คือ velocity นะครับ ซึ่งในกรณีของข้อนี้เขาใช้คำว่า constant speed อยู่ที่ 0.8 meter per second นะครับ นั่นก็คือตัว v ส่วน mass นะครับ ก็คือตัวน้ำหนักของตัวมวลของตัว sledge ตัวนี้คือ 30 กิโลกรัม ฉะนั้นจากสูตรนี้เราใส่มูลค่าเข้าไปในตัว formula เลยนะครับ half m ก็คือ half 30 คูณกับ 0.8 square นะครับ ก็คือ 0.8 คูณ 2 ครั้งนั้นนักเรียนสามารถที่จะใส่สูตรนี้ลงไปในเครื่องคิดเลขได้เลยนะ 0.5 คูณ 30 คูณ 0.8 คูณ 0.8 เนาะอย่าลืม 0.8 2 รอบนะครับ ไม่ใช่เอาทั้งหมดไปยกกำลังสองนะ แค่ 0.8 เฉยๆที่ยกกำลังสอง เสร็จแล้วเราจะได้คำตอบอยู่ที่ 9.6 อย่าลืมหน่วยนะครับ ในเมื่อเขากำลังจะหา kinetic energy หน่วยคืออะไรครับ joules นะ in joules เดี๋ยวจะเขียนตัวย่อตัว J ใหญ่นี่ก็ได้นะครับมาดูข้อต่อไปกันนะ
ครับในข้อ D dog นะครับ เขาจะถามเราในเรื่องของในตัว nylon tent that the scientist is carrying. So this nylon tent gains static charge, right, as he walks along. So what causes this nylon tent to become charged? This nylon tent become charged. ก็อาจจะในตอบในเรื่องของ friction ดีกว่านะครับ because friction the friction causes this static charge because as he walks there is this friction, and so the nylon gains electron charges. Okay, so that will give you a full 2 marks. Okay, let's move on นะไปดูในข้อ E กันต่อเลยครับ
ข้อ 1A เลยนะครับ ในการคำนวณ energy output เนี่ยครูได้เขียนคร่าวๆบนกระดานแล้วนะครับ ก็จากที่เขาให้โจทย์มาคือ 20K วัตต์ K ตัวนี้หมายถึงกิโลเนาะกิโลก็คือหน่วยเป็น 1,000 ฉะนั้น 20 กิโลวัตต์ไม่ใช่เอาตัวเลข 20 ไปคูณนะครับ 20 กิโลวัตต์คือ ก็คือ 20,000 เนาะ 20,000 วัตต์ อย่าลืมว่าวัตต์ตัวเนี้ยจริงๆแล้วเป็นหน่วยสำหรับต่อ 1 วินาที ฉะนั้นเราต้องหา 24 ชั่วโมงเป็นว่ามีทั้งหมดกี่วินาที เราก็จะเอา 24 ชั่วโมงคูณกับ 60 นาทีต่อชั่วโมง คูณกับ 60 วินาทีต่อนาทีนะ แล้วเราก็จะเมื่อเราจิ้มเครื่องคิดเลขออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกมาเป็น 1,728 ล้าน หน่วยคืออะไรอ่ะ หน่วยคือ joules นะครับ ซึ่งบางเครื่องคิดเลขออกมามันไม่ได้เป็นตัวเลขแบบนี้ มันเป็นตัวเลขแบบประหลาดประหลาดเช่น 1.728 แล้วก็มียกกำลังอะไรไม่รู้ 9 อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นอันนี้คือแบบ scientific notation นะ scientific notation คือเราเขียนคูณ 10 ยกกำลัง 9 เป็นคำตอบ อย่าลืมหน่วยด้วย unit คือ joules นะครับตัว J เพราะว่าตรงนี้เรากำลังพูดถึงตัว energy กันอยู่ อ่ะโอเคไหมครับ วันนี้เราเดี๋ยวไปต่อกันต่อนะในข้อถัดไป โอเค
อ่ะมาดูข้อ E ครับ ข้อ E แค่คะแนนเดียว ง่ายๆ มาดู keyword กันนะครับเขาบอกว่าตัว polar bears live in this Arctic region นะครับอาศัยอยู่ในขั้วโลกเหนือ ซึ่งตัว polar bears นี่มี black skin in white fur white fur in black skin anyway ก็จากขนที่มันเป็นสีขาวเนี่ยทำให้มันอุ่นกว่าขนสีดำอ้าวทำไมล่ะ งั้นมาตอบกันดูครับ งั้นขนสีขาวทำไมตอบ มันตรงนี้เป็น keyword ละ งั้นแปลว่าเราต้องมาเปรียบเทียบขาวกับดำซึ่งเกี่ยวข้องกับ heat ซึ่งพูดถึง warmer ตรงนี้ งั้นทำไมมันถึงได้อุ่นกว่านะครับ ในเรื่องของ heat ถ้าพูดถึงขาวกับดำก็คือในเรื่องของ radiation นั่นเอง ก็คือ heat radiation เนาะ heat radiation is Poorer for white color. So the polar bear is better loses, though the polar bear loses heat slower in white fur นะ1คะแนนจบ สุดท้ายของข้อ1เนาะ 1F เขาต้องการ ถามเราเกี่ยวกับเรื่องของ rock เกี่ยวกับเรื่องเคสนี้นะครับ ซึ่งมี rocket explode with a flash of light and hear a loud bang นะมันก็เป็นพลุแบบนี้ จุดพลุขึ้นไปนี่ตูมนะครับเราจะเห็น ตัวพลุแสงของพลุก่อนนะก่อนที่เราจะได้ยินเสียงนะครับจะห่างกันชั่วเสี้ยววินาทีก็จริงแต่คือมันก็จะแตกต่างกัน ฉะนั้นเราจะตอบยังไงดีนะคำถามถามว่า why the flash of light is seen before hearing the bang ก็เราสามารถตอบได้ง่ายๆนะครับ1คะแนน try light ก็ travels faster than sound waves แค่นั้นเลยนะครับ ก็จะได้1คะแนนชัวร์ โอเค เห็นไหมครับสำหรับข้อ1
เสร็จข้อ F กันแล้วนะครับถ้างั้นถ้าน้องๆรู้สึกว่ายังมีข้อไหนที่ทำไม่ได้อีกนะครับ ก็อย่าลืม คอมเมนต์ข้างล่างมาถามครูตงเลยก็ได้ครับ ว่าอยากจะได้ข้อไหนนะครับ หรือวิชาอื่นก็ได้ที่ครูว่านะครับ วันนี้ครูตงไปก่อนครับ สวัสดีครับ